สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่หมวยอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่หมวยจะนำเคล็ดลับดีๆ ในการสร้างทีมงานให้มีความแข็งแรงและจุดแข็งของทีมและองค์กร เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จะนำเคล็ดลับสามข้อมาฝาก เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ การทำองค์กรเราก็ต้องมีอย่างแรกคือทีมงาน เพราะฉะนั้นทีมงานเราจะต้องแข็งแรง ไม่ว่าวันนี้เราจะรับคนที่เป็นด่านหน้า back office แอดมิน หรือใครก็ได้ที่มีความสำคัญในองค์กรที่เราเลือกเขามาเป็นผู้ร่วมงานกับเรา เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกคนดีและคนเก่ง และคนที่เราบอกให้เขาทำและเขาลงมือทำทันที เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ทำไมเราถึงต้องเลือกคนดีและคนเก่ง คนที่ลงมือทำทันที เพราะคนพวกนี้ค่ะเป็นคนบวก คนที่ดีคือคนที่เขามีอยู่ในเนื้อในตัวของเขาดีอยู่แล้ว นั่นหมายความว่าวันนี้เขาก็จะคิดดีทำดี และก็คิดถึงเป้าหมายของบริษัทเป็นหลัก คนดีก็จะมีความเสียสละนะคะ เพราะคนดีเขาก็จะมีหลายๆสิ่งอยู่ในตัวเขา นั่นหมายความว่าในอนาคตเราก็จะได้ไอเดียดีๆจากเขาด้วย และคำว่าทีมเนี่ยค่ะ เราก็ต้องคอยรับฟังว่าวันนี้ในการประชุมทีมสื่อสารเรื่องอะไรให้เราฟังบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยทีมที่จะประสบความสำเร็จหัวหน้าก็ต้องรับฟังลูกน้อง รับฟังข้อคิดเห็นในการประชุมของลูกน้องทุกคน เพราะทุกไอเดียเป็นประโยชน์สำหรับคุณ วันนี้ทีมจะโตขึ้นก็วันนี้ทุกคนก็ได้เสนอไอเดียแล้วนำไอเดียดีๆมารวมกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราต้องทำงานอย่างมืออาชีพ และให้ความสำคัญกับทุกคน และที่เราเลือกคนเก่ง คนเก่งนี่แหละค่ะ ก็คือคนที่มีไอเดียดีๆ ที่เสนอแผนวางแผนร่วมกับหัวหน้า และไม่ท้อแท้กับปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นระหว่างทาง เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งและข้อสองจึงสำคัญมาก และสำคัญที่สุดก็คือคนที่เราออกแผนออกนโยบายให้เขาทำอะไร แล้วทีมงานเราสามารถทำทันที ไม่ใช่รับปากแล้วไม่ทำ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เราเจอลูกน้องรับปากแล้วไม่ทำ ความสำเร็จก็จะอยู่ห่างไกลเรา เพราะฉะนั้นวันนี้ข้อคิดดีๆในการเลือกทีมในการคัดสรรบุคลากรให้มาร่วมในองค์กรของเรา เราก็ต้องเลือกก่อน แล้วองค์กรของเราจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆและดีขึ้นแน่นอน เพราะฉะนั้นวันนี้ฝากไว้ค่ะ แค่สามข้อนี้ แล้วคุณก็จะเป็นสุดยอดฝีมือในองค์กรใดองค์กรหนึ่งนะคะ ฝากเอาไว้นะคะ บ๊ายบาย